ผู้ชายอะไร ขอผู้หญิงแต่งงานที่โรงพยาบาล แล้วเราจะไปสนใจเขาทำไมเนี่ย เขาจะแต่งกับใครก็เรื่องของเขาสิ ทำไมปิดไฟมืดกันหมดเลย ดาวครับ หรือว่าจะอยู่ในห้อง อาดาว
อาดาวครับ
อาดาว
อาดาว
อาดาวครับ อาดาวครับ อาดาว อาการเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
คนไข้ปลอดภัยแล้วครับ
งั้นผมขอเข้าไปเยี่ยมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ อาดาวเป็นยังไงบ้างครับ
ท็อปไม่ควรพาอามาโรงพยาบาลเลย ท็อปควรจะปล่อยให้อาตายไปซะ
อาดาวครับทำไมอาดาวถึงพูดแบบนั้นล่ะครับ
จะให้อาอยู่ต่อไปทำไม ในเมื่อท็อปไม่เชื่อใจอาแล้ว
ผมแค่ ไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ก็เพราะท็อปกำลังหลงเชื่อผู้หญิงคนนั้น มันทำให้ท็อปสงสัยอา อาที่เลี้ยงท็อปมาตั้งแต่เด็ก ท็อปคิดว่าผู้หญิงคนนั้นมันจริงใจกับท็อปได้ยังไงลูก รินดาดา เป็นลูกสาวของคนที่มันฆ่าพ่อท็อป แล้วก็ทำให้แม่ท็อปต้องเป็นบ้า ท็อปลืมไปแล้วหรือไง อาให้ท็อปไปตีสนิทกับรินดาดาเพื่อจะแก้แค้น ท็อปกลับไปหลงเสน่ห์มัน อาทนไม่ได้หรอก ที่จะเห็นพวกมันทำลายครอบครัวอาอีกเป็นครั้งที่สอง
บัคกะบูอินเตอร์